สวัสดีครับพบกับป้าอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เราไปรื้อของเกี่ยวกับปลาเส้นมาอีกแล้ว เพราะวันเราพูดถึงปลาเส้นทาโร่พิโช
<laughs> คลิปที่แล้วเราพูดถึงของแถม
พวกไอ
จากปลาเส้นอะ
ของ จากปลาเส้น นี่วันนี้เราก็ไปรื้อกระป๋องของฟิโชของทาโร่มา
อือหือ
นี่สี่แบบนี้ครบชุดเลยนะเนี่ย
อันนี้คือของแถม จากอะไรนะฟิโช
ทาโร่
ทาโร่
ใช่แถมยังไงไม่รู้จำไม่ได้แล้วลืม20 ปีละ
แลกซื้อหรือว่ายังไง
น่าจะแลกซื้อหรอมั้ง
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วด้วยลืมนานจัด20 ปีแล้ว
อือหือ
ตั้งแต่ปี2001โน่นี่2020แล้วอ่ะ
อันนี้เป็นกระป๋องเหล็กใช่ไหม
ป้าเป็นกระป๋องเหล็ก สังกะสี4แบบจากภาพยนตร์เรื่อง อะไรนะ The Last Emperor The Emperor New Groove โอ้ลืมเลยการ์ตูนเก่ามาก
<laughs>
20 ปีละ อันนี้เกริ่นนำนิดนึงบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าไอ้ทำไมถึงมันเป็นหนังเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งยุคหนึ่งเมื่อ20
ใช่ใช่
ปีแล้วอ่ะ
อือหือ
ทาโร่เนี่ยเขาจะร่วมกับบริษัทภาพยนตร์
อ
แล้วมันืก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเขาก็จะมีกิจกรรมแจกหนังพวกฟรีอยู่เรื่อยๆสมัยก่อนปลาหมึกก็เคยไปดูอยู่บ่อยๆ
ม อือหือ
เขาก็เลยมีของพรีเมียมที่เกี่ยวกับภาพยนตร์
อ๋อ
ออกขายมันก็เหมือน เรื่องอะไรนะดังๆอย่างเรื่องแรกๆก็ทาซาน
อ่ะฮะ
Toy Story ก็จะมีกระป๋องมีก้านมีกล่องมีอะไรออกมาเรื่อยๆ
อ๋อ
ของปลาหมึกก็ไม่รู้อะไรเหลือบ้างขายไปกันหมดแล้วเหมือนกันสมัยก่อน
<laughs>
เนี่ยแล้วเห็นป่ะเนี่ยอันนี้ก็คือ เขาเรียกไม่ได้สะสมแล้วก็เหมือนเก็บไว้ใส่งานอ่ะใส่ของมันก็เลยกลายเป็นสนิมหน่อย
อืมใช่ใช่วางตั้งโชว์อ่ะ
เนี่ยเยินเลย ตั้งโชว์ตั้งอะไรไว้ใส่ของไว้ไงก็เหมือนไม่ได้ระวังก็เหมือนว่าเราเก็บแล้วก็ใช้
อือหือ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน
มาดูใกล้ๆกันเลยนี่เริ่มจากใบแรก
นี่
ใบแรกเลย
นี่นะคะชื่อหนัง
ชื่อหนัง
มันเป็นภาษาอังกฤษนะเนาะเดี๋ยวจะอ่านผิดจะ
The Emperor New Groove
อ่าน ถูก อืม
The Emperor New Groove
มันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไร
มันเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับกษัตริย์คนหนึ่งออกจะเพี้ยนๆหน่อยแล้วก็เหมือนมีเพื่อนซีเป็นตัวนี้เป็นลามั้ง เป็นลาเป็นอูฐก็ไม่รู้
วูอันนี้คือชื่อลาใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่นี่นี่อันนี้ไงตรงนี้ตรงนี้มันจะเขียนว่าทาโร
ใช่ใช่ อ๋อนี่ห่ ยิบผิดเบอร์นี่ต้องอันนี้ตัว Emperor ไงนี่ตัวกษัตริย์ก่อน
อ๋อก็ไม่เป็นไรอันนี้ก่อนก็ได้
อันนี้ แหมมันต้องมาเรียงอย่างนี้กันนี่
นี่ ด้านบนก็จะเป็นรูปนี้นะคะ
ใช่
ก็จะเป็นเนี่ยแหละเขียน The Emperor New Groove ใช่ไหม
ใช่ Emperor
อือหือ
หนังของวอลต์ดิสนีย์เมื่อ20 ปีแล้ว นี
ข้างล่าง่ ก็เป็นสนิมค่ะ
ข้างล่างก็เป็นสนิมเมื่อก่อนมันจะคล้ายๆมันจะมีวันหมดอายุบอกอยู่ข้างล่างเมื่อก่อนไม่มีอะไรเนาะ
<laughs> อืมไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ไม่มี 20 ปีจำไม่ได้ละอันนี้ซื้อเองซื้อยังไงจำไม่ได้เลยลืม
นี่ วูลี่บูลี่เหรอวูลี่บูลี่
วูดดี้บูลลี่
อันนี้ก็จะเป็นตัวลา
วูดดี้ ตัวลาหรือตัวหูดก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วด้วย
อืม ใครจำได้ก็ช่วยเมนบอกนะคะ อันนี้จะเป็น
เหมือนจะเป็นอูฐ
แต่เหมือนการ์ตูนเรื่องนี้หนูก็ไม่เคยดูนะ มี
ก็ ตอนนั้นอาจจะยังแบบไม่ได้ดูภาพยนตร์เพราะนี่มันเป็นหนังบนเขาเรียกแผ่นฟิล์มเป็นภาพยนตร์นะ
อ่ะฮะนี่ทาโร่ ข้างล่างก็เขียนวอลดินี่
นี่ ใช่ Emperor อันนี้ก็ตัวเป็นคนใช้เหมือนคนใช้สนิทของกษัตริย์
ข้างบนก็เหมือนกัน
ใช่เหมือนกันเหมือนกันหมดเลยในโอ้โหแกะไม่ออกอันนี้สนิมกินแน่นแน่น
<laughs>
อันนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนี่ แต่อันนี้จำได้ว่าครบชุด4แบบ
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรผู้รับใช้
ใช่ใช่ผู้ เขาเรียกคนรับใช้คนรับใช้กษัตริย์คนรับใช้กษัตริย์
อ่ะฮะ
แต่
ทาโร่
ใครชอบเราลองไปหาหนังดูก็ได้หนังออกจากแนวฮาแบบออกจากติ๊งตองติ๊งตองหน่อย
อ
เป็นการ์ตูนแบบกึ่งกึ่งผู้ใหญ่อ่ะ
ืม อืม
มันไม่ใช่การ์ตูนเด็กอ่ะ
อ่ะฮะ
นี่อันนี้ก็อันนี้นะตาบอกยี่ห้อหรือว่าต้องเป็นตัวร้าย
อีกใบหนึ่ง บ้าหรอเขาอาจจะเป็นนางเอกก็ได้
จะบ้า นางเอกไม่ไหวมั้งแบบเนี้ย
อันนี้ครบชุดไหม
ครบชุดเนี่ย4แบบเลย
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะก็จะมีของแถมที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เยอะมากเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะก็เหมือนก็ร่วมกับแผ่นฟิล์มนะร่วมกับ
อือหือ
ร่วมกับค่ายภาพยนตร์
อื
อืม
มข้างในก็เป็นกระป๋องธรรมดาเนาะ
ใช่เป็นกระป๋องธรรมดาเปิดให้
เปิดได้ไหม
เปิดได้นี่จริงๆอะสมัยก่อนก็จะเงาวิ้งเลยไงอันนี้ก็ผ่านการใส่ของนู่นนี่นั่น
ใช่แล้ว
ฝาเป็นนูนๆด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะ
อือหือ
เหมือนข้างนอกสนิมมันจับเลยดูไม่ออก
ใช่
<laughs> อันนี้ก็ลองคิดดูว่ามันเป็นงานสมัย20 ปีก่อนก็ถือว่าทำได้เนียนเลยเรียบร้อยนะ
<laughs> อืม
ไม่รู้แลก5 บาทหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือต้องแลกทีละกระป๋องปะ
ยุคนั้น แลกทีกระป๋องแล้วเหมือนเมื่อก่อนจะแลกที่เซเว่นนั่นแหละเพราะว่า
อืม
เขาจะชอบจัดร่วมกับเซเว่นนะ
เหรอ
เขาจะจำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ ก็เหมือนการ์ดทาซานไงทาซานก็ต้องแลกซื้อใบละ5
เออจำไม่ได้
บาท
อืม
การ์ดทาซานเราเคยรีวิวไปแล้วมั้ง
ใช่เคยรีวิวไปแล้วกาทาซาน
ใช่นี่
นี่ไง
นี่มันจะเหมือนหน้าเป็นตัวเล็กแล้วข้างหลังเป็นตัวใหญ่
นี่เอาตัวลามาตัวลามาเอ้ย
นี่
นี่ สี่แบบครบ
ใช่ครบชุดเลย
อืม
นี่ถ้าหาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะ
ใครยังไม่มีก็ไปตามเก็บเอาได้เผื่อจะไปเจอ
ใช่เขาลง ใช่เผื่อไปเจอที่ไหนได้รู้ว่ามาจากฟิตเอ้ยทาโร่
ทาโร่
แบ่งงงเยอะจัดเยอะจัด
จะวนเข้าฟิชโชอยู่เรื่อย
ใช่ก็ตอนนั้นมันเหมือน เขาเรียกทำกับภาพยนตร์แล้วป้าหมึกเป็นคนชอบภาพยนตร์ไงมันก็เลยกลายเป็นว่าก็ดูมันต้องซื้ออะบางทีเขาก็มีโปรโมชั่นซื้อทาโร่กี่ห่อไม่รู้เอาซองไปแลกตั๋วหนังได้
อื ม ใช่ใช่ใช่
ทันไหมทันไหมทาโร่ and
ทานทาน
ฟิล์มวิชวล and ฟิล์มไหมถ้าจำเอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันต้องมีอันหนึ่งถูกแหละ ก็คือทาโร่
<laughs>
and ฟิล์มแล้วก็พิชโชจะไหนหรือว่าไม่รู้สลับกันหรือว่าจำไม่ได้นะมันต้องมีอันหนึ่งที่ว่าจำได้ใช่เพราะว่าก็เหมือนจะใช้อย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะพอจัดโปรก็เหมือนแบบ
อืมอืมอืม
คืออาจจะเป็นแบบซื้อซอง20 บาท5ซองแลกตั๋วฟรีที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เมื่อก่อนใช้บริการบ่อย ก็มีโปรเรื่อย
อันนี้ก็ถือว่าเป็น อะไรนะของแถมขนมรุ่นเก่า
ๆใช่ของแถมขนมแค่ขนมป่ะเรียกปลาเส้นก็ได้มั้งเอาก็ถือว่าเป็นขนมมันเนาะ
เออก็มันก็ถือว่าเป็นขนมไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
รุ่นแรกๆเลยนะแต่ว่านี่ก็ไม่แรกหรอกเพราะว่า ถ้าเกิดงานทาโร่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นทาซานก่อนตัวแรก
อืม
ปี1999ทาซาน แล้วก็มี Toy Story อีกมีอุ้ยหลายตัวเหมือนกันนะน่าจะไปงง
อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้นะเพราะเหมือนครับคล้ายกับคราว
ข้อมูลก็ไม่แม่นแล้วล่ะเพราะว่ามันนานแล้วเนาะ
มันนานอ่ะ
อืมมันนานจริงๆจากจำได้ก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
มันจำไม่ได้มันไม่หรอกของมันเยอะไงพอเยอะก็ชักสับสนก็เหมือนอย่างเงี้ยพอไล่มานะเอ้ยทาซานมาก่อนใช่แล้วมีทอยไปไปมาเอ้ยมันมีก่อนเรื่องนั้นอีก
อ่ะฮะ อันนี้มีทอยที่เป็นกระป๋องอย่างนี้ด้วยเหรอ
เรื่องอะไรไม่รู้ ทอยน่าจะออกเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
อ๋อ
เป็นกล่องสี่เหลี่ยมใส่การ์ดไงเขาออกเป็นการ์ดเขาจะออกมีเป็นการ์ดธรรมดา10แบบการ์ดทอง5แบบแล้วก็มีกล่อง
อืม อืม
ก็5แบบเหมือนกันเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิด
อืมอืม
เยอะเยอะแล้วก็ของมันเก่งที่บอกมันก็สาบสูญไปนานแล้วด้วยเราก็ลืมจำไม่ได้
ใช่ใช่
ก็เป็นงั้นยังมีใครที่มีความรู้หรือเขาเรียกจดเอาไว้หรือเคยถ่ายรูปไว้หรือจำได้ก็เม้นบอกไว้ก็ได้เพราะก็มีเพื่อนๆรุ่นเดียวกันเราที่อยู่เป็นแฟนของเราอยู่
จำได้ ใช่แล้ว
เราจะได้มีข้อมูลมาบอกด้วยคราวหลังว่าเป็นอะไรยังไงเพราะว่าไอเราอ่ะเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้จดไว้ไงเก็บไว้ที่หัวอย่างเดียวพอวันหนึ่งพอแก่ๆแล้วมันลืมเฉยเลย
อืม <laughs>
เมื่อกี้นี่ขนาดเห็นว่ามีโลโก้นี่ดีว่ามีโลโก้นะนี่ถ้าไม่มีโลโก้ทาโร่นี่อาจจะจำผิดเป็นฟิชโชได้ด้วย
อ่า
<laughs> แย่แย่
แล้วเดี๋ยวเรารอบหน้าเราก็หา
หา
ของอย่างอื่นของอย่างอื่น
ใช่อะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่ค่อยมีเหลือเหมือนเมื่อก่อนนะกระป๋องพวกเนี้ยออกเยอะนะสมัยก่อนนะขนมขนมก็ออกนะ
อืม อืม
ใครทันพวกกระป๋องเลป่ะกระป๋องเลทรงใหญ่ๆอ่ะ
อืม
เมื่อก่อนเขาก็ออกนะเป็นกระป๋องฟุตบอลเป็นกระป๋องพี่เบิร์ดเป็นกระป๋องอะไรเงี้ยออกบ่อยอยู่เหมือนกัน
อ๋อจำได้สนิทติดตาก็ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาต๊อกปาต๊อก
โอ้ยปาร์ตี้อ๋อปาร์ตี้นี่มันก็คนละรุ่นแต่ว่าปาร์ตี้มันก็ตอนนั้นเหมือนถ้าเป็นรุ่นกระป๋องอาจจะแถมตุ๊กตา
เหรอ
เออใช่เหมือนจะแถมตุ๊กตาตุ๊กตาป่าต๊อก กี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้ละ
เออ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 ใช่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 
เหมือนถ้าซื้อซองอะไม่มีแต่ถ้าซื้อเป็นกระป๋องอาจจะได้
อืม
จริงๆกระป๋องอะเราเมื่อก่อนเรามีอยู่เคยเอาตั้งโชว์ไว้ตรงขอบหน้าต่างมีรุ่นน้องมาเห็นเลยขอซื้อต่อไป
อ๋อเหรอเอ้ยนึกว่ายังอยู่เดี๋ยวเนี่ย
ใช่ อุ้ยขายรุ่นน้องไปแล้วตอนนั้นจริงๆไม่ได้เชิงขายมันขาดคอไป โหยพี่ให้ผมเถอะหรือบอกไม่เอาเก็บไว้ขายก็แกล้งมันจะไม่นั่นบอกมันฟักตังค์ให้เลยพี่ผมซื้อก็ได้ <laughs> เลยปฏิเสธไม่ได้เลยสวยเลย
อ่าโอเคค่ะถ้าใครชอบก็
โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช่แล้วติดตามดูคลิปต่อไปของเราว่าเราจะเอาอะไรมารีวิว
ใช่ เพราะเราก็ยังบอกไม่ได้เพราะเรายังไม่รู้เราจะหาอะไรเจอเดี๋ยวเราหาก่อนเดี๋ยวเราหาก่อนเพราะงั้นติดตามไว้
ใช่ อืม ใช่ค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
บ๊ายบายลุ้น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 